ไม่ตอบรับ ร้อยเบอร์
เขา
Hello, motherfucker.
เขา
ก็ไม่ใช่เราไง
ยังเยอะเลยครับโอ้ยไม่
จะพูดอะไร โอ้ย
โอ้บนเขาเพียบเลย
เออ เอ้า ใครโดนอ่ะ เบอร์สอง
โอ้ยแล้วจะไปยังไงอ่ะ ไปไม่ได้นะ
โอ้รถกูพัง
เพียบ
เอ้า โอ้โห ชิบหาย
เบอร์สี่ช่วยมันหน่อยเบอร์สี่
โอ้ย
มาแล้วมาตรงหินเลย
Hello, motherfucker.
โอ้เอ้ย ตามมันเลย มันอยู่หลังหินนะ ไอ้สองตัว โอ้โห เอาเรื่องจัด โอ้ <laughs> โหดเกินไม่ข้าวโพดน้อยข้าวโพดหรือตัวอะไรวะเนี่ย
บนเขาอ่ะ
ก็เหลืออีกสองตัว ใช้คิว เฮ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย แสดงว่าเล่นมาหลายปีแล้วเราอะ
ไม่ธรรมดาแสดงว่าใช้ยาไม่ชาย
ฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่พี่ <laughs> ผมนึกมุกไม่ทัน
<laughs> No, no, no.
โอ้โหดกว่านี้ก็ลูฟี่แล้วครับ เหลือกี่ตัวเนี่ย 6ตัว
ไม่ตอบรับ
ขวาตัวนึงอ่ะเจ็บมาก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วยิง ร้อยเบอร์
เฮ้ยเบอร์สี่
ไม่ เอา
หมดเลยหมดเลย คานมาเข้าวงได้ไหมอะวงแรงนะไม่น่าจะชุบได้ตรงนั้น
ไปเลย
โอ้โหที่นี้เหลือตัวเดียวเองอะกินไก่แล้วผมยิงไว้3ตัวชุบกันแล้วมั้ง เอ้า
เอา
ยังไง
เอา
โอ้โห
เฮ้ยชนะเฉยเลย
สุดยอดไปเลยพี่
เออ
ก็เลยพูดว่าจะไปเฮ
ขเมตำปรุชขเมตำปรัชขเมตำปรุชคิสมุยขจิมตรัดขเมลสำตริวขบนนขบรุงจุงขเมลสบรุงขจุงขพระงำขทุยขเมตสักเรก